JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ผู้มาเยือนในวังจันทราเย็น ทุกคนตกตะลึง สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงคือความล้มเหลวของศิษย์ระดับเมืองหยวนระดับห้าเขาสูญเสียมันไปในทางที่ไม่น่าดู ศิษย์คนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นในความเป็นจริงสาวกส่วนใหญ่ในปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าเขาพวกเขาสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยวิธีที่ง่ายและไม่น่าดูอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือคนที่เอาชนะเขาได้คือเย่ฉงเซียวศิษย์หนุ่มที่เพิ่งมาถึงระดับสองของระดับเมืองหยวนหนึ่งวันก่อนหน้านี้เขาพ่ายแพ้อย่างไม่น่าดูโดยศิษย์ระดับห้า หนึ่งวันต่อมา มันกลายเป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมันเป็นเรื่องตลกเหรอพวกเขาล้อเล่นหรือเปล่า หลังจากดูรอยเท้าทั้งสามบนหน้าอกของศิษย์คนนั้นแล้วทุกคนก็ชัดเจน นั่นไม่ใช่รอยเท้าธรรมดาธรรมดา การโจมตีครั้งสุดท้ายของเย่ฉงเซียวได้ทำลายการป้องกันของคู่ต่อสู้ เขากระโดดขึ้นไปและหมุนตัวขึ้นไปในอากาศ จากนั้นเตะไปที่หน้าอกของศิษย์คนนั้น ยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยความเร็วที่มองไม่เห็น โชคดีที่เขาอยู่เพียงระดับสองของระดับเมืองหยวนหากเขาแข็งแกร่งกว่านี้การเตะที่หนักหน่วง ยี่สิบเจ็ด ครั้งบนหน้าอกนี้จะหักอวัยวะภายในของศิษย์ออกเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน หากเย่ฉงเซียวสามารถทำลายกรอบปราณของศิษย์ระดับห้าได้อย่างละเอียดเขาก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนเพื่อจะทำลายโล่นั้นเขาต้องอยู่ระดับสาม ทุกคนเห็นได้ชัดว่าเย่เฉียวได้เรียนรู้อย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้แต่เขาเป็นเพียงระดับสองเท่านั้นและเขาสามารถโจมตีได้เพียงระดับสองเท่านั้น การเตะเป็นการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนมันทำให้ทุกคนประทับใจและให้บทเรียนแก่ทุกคนไปพร้อมๆกัน เย่ฉงเซียวเป็นนักสู้ที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มันไม่เกี่ยวกับระดับพลังยุทธของเขาเลยมันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับประสบการณ์การต่อสู้ของเขา สถานที่ทั้งหมดเงียบงันจ้านหยุนเฟยตกตะลึงโดยสิ้นเชิงอีกครั้ง ทำไมต้องอีกครั้งเราทุกคนรู้ว่าทำไมข้าจะไม่อธิบายหลังจากนี้ศิษย์ระดับเมืองหยวนระดับหกได้เข้ามาต่อสู้กับเย่เซียว เย่เซียวได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเขาทะลุทะลวงไปถึงระดับสองเขารู้สึกถึงพลังปราณที่ไม่เป็นมิตรอยู่รอบตัวเขามันหายไปทันทีแต่เขาสัมผัสได้ เขาแน่ใจว่าพลังปราณมาจากใครบางคนในหมู่สาวกอ เขาคิดว่าอาจมีคนอิจฉาอย่างไรก็ตามเมื่อเขาเพิ่งเอาชนะศิษย์ระดับห้าได้พลังปราณนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นมีเจตนาฆ่าที่ซ่อนอยู่ในพลังปราณนั้นด้วยซ้ำ เย่เซียวได้รับการแจ้งเตือน มันคืออะไรมีคนในวังจันทราเย็นต้องการฆ่าข้าเหรอ เขาไม่สามารถติดตามแหล่งที่มาได้แต่เขารู้ว่ามันอยู่ที่นั่นเขาแน่ใจ หลังจากนั้นเขาก็ระมัดระวังในการต่อสู้มากขึ้นจ้านหยุนเฟยเฝ้าดูเขาตลอดเวลาพลังปราณที่ไม่เป็นมิตรนั้นไม่ปรากฏขึ้นอีก วันหนึ่ง เสียงระฆังปลุกดังขึ้นในวังจันทราเย็นมันดังก้องอยู่ท่ามกลางภูเขา ชั่วครู่ต่อมาเหล่าสาวกก็รวมตัวกันเป็นการเรียกสาวกระดับสูงในนิกาย จ้านหยุนเฟยตกตะลึงเขาหยุดแล้วพูดว่าสาวกที่อยู่เหนือขอบเขตเต๋าหยวนควรไปที่ห้องโถงหลักทันที หลังจากนั้นเขาก็บินออกไปก่อนดูเหมือนจะเป็นสถานการณ์เร่งด่วน สาวกหลายสิบคนที่เกินระดับหกของระดับเมืองหยวนต่างตกตะลึงเย่เซียวก็เช่นกัน เกิดอะไรขึ้นอาวุโสจ้านแสดงท่าทีแปลกๆเย่เซียวถาม ในฐานะผู้ฝึกตนที่มีประสบการณ์ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในอาณาจักรชิงหยุนแน่นอนว่าเขารู้ว่ามันหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดก็คือศัตรูนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนที่ผู้นำของวังจันทราเย็นจะตื่นตระหนกเช่นนั้น มันคงจะเป็นคนที่มีอำนาจ เป็นผู้หญิงบ้าซวนปิงเหรอ ยังไม่มีใครรู้ศิษย์ระดับหกที่ต่อสู้กับเย่เซียวยังคงหายใจไม่ออกแต่มันคงจะแย่มากเขารู้สึกเหนื่อยจริงๆหลังจากต่อสู้กับเย่เซียวเขายังคงหายใจไม่ออกและหัวใจของเขาเต้นเร็ว หลังจากที่เขาพูดอย่างนั้นเสียงเพลงต้อนรับของนิกายก็เริ่มดังขึ้น อะไรนะดูเหมือนว่าบุคคลสำคัญกำลังจะมาเหล่าสาวกต่างก็ประหลาดใจเย่เซียวก็ประหลาดใจเช่นกัน ตอนแรกมันเป็นเสียงปลุกนั่นหมายความว่ามีคนเปิดใช้งานค่ายกลของพระราชวังจันทราเย็นที่เปิดใช้งานการเตือนอย่างไรก็ตามมันกลายเป็นเพลงต้อนรับหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่อันตรายคาดเดาว่าเรามีแขกคนสำคัญอยู่บ้างเราไปดูพวกเขาไหมศิษย์วัยกลางคนระดับเก้าระดับเมืองหยวนดูเหมือนจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้ พี่โจเรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าไม่แน่ใจว่าจะทำแบบนี้ได้ไหมถ้าเราถูกจับได้ละนั่นคงจะศิษย์อีกคนตอบ ศิษย์คนนั้นหัวเราะไม่ต้องกังวลเราจะเห็นพวกเขาจากระยะไกลเราจะทำอะไรผิดละมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้วปรมาจารย์จะไม่ตำหนิเรา โจต้าฉีหากไปชมงานมารญาติที่สำคัญโดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าจะถูกลงโทษศิษย์อีกคนขมวดคิ้วเขามองไปที่เฉาข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะถูกจับได้ลองนึกถึงเย่ชงเซียวสิเขาเพิ่งจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเราเจ้าอยากให้เขาถูกลงโทษไหม โจหัวเราะและพูดว่าเขาคือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงอยากทำอย่างนั้น เขาเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมของนิกายของเราเขามาจากอาณาจักรล่างดูเขาสิเรามีโอกาสที่จะเห็นสิ่งที่น่าสนใจในอาณาจักรชิงหยุนทำไมเราไม่ให้เขาเห็นอะไรที่ทำให้ตาสว่างละนอกจากนี้เราจะอยู่ห่างจากพวกเขาเราจะได้มองจากระยะไกลข้าเชื่อว่าอาวุโสจะให้อภัยเราเราเคยทำอย่างนั้นจำได้ไหม ชงเซียวทำงานหนักมากในช่วงไม่กี่วันมานี้เขาคงจะเหนื่อยมากหลังจากการต่อสู้ทั้งหมดเขาต้องพักผ่อนและผ่อนคลายเจ้าอยากให้เขาก้มหน้าในการต่อสู้ตลอดเวลาไหมเขากำลังจะออกไปข้างนอกสักวันหนึ่งก็จะเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้เป็นการดีกว่าถ้าให้เขารู้ว่าโลกข้างนอกนั้นเป็นอย่างไร โจต้าฉีจริงจังนอกจากนี้เรายังอยู่อย่างสันโดษในขณะนี้เรามีกำลังทั้งหมดในนิกายแล้วเจ้าคิดว่ามีปัญหาใดที่เราไม่สามารถแก้ไขได้หรือไม่ คนอื่นๆคิดว่าเขามีเหตุผลนอกจากนี้พวกเขาทุกคนยังสงสัยเกี่ยวกับผู้มาเยือนอีกด้วยไม่มีใครคัดค้านอีกต่อไป เย่เซียวรู้สึกไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาจึงพยายามปฏิเสธมันไปได้แล้วข้าคิดว่าข้าควรจะพักผ่อนที่นี่ข้าต้องฝึกฝนสิ่งที่เรียนรู้มา สาวกคนอื่นๆกว่าสิบคนเริ่มหัวเราะเอาหน้าเจ้าเก่งพอแล้วเจ้าต้องการที่จะล้มพวกเราทั้งหมดลงในวันเดียวเหรอ เย่เซียวยังคงปฏิเสธที่จะไป เขาไม่พบสิ่งผิดปกติแต่เขารู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณของเขาเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยแต่เขาแค่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาไม่สามารถบอกเหตุผลได้ ตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สองคน เย่ฉงเซียวอย่างเงยหน้าขึ้นมองพวกเราเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้าฝึกซ้อมมาหลายวันแล้วเฉาต้าฉีแซงทำเป็นโกรธจะเกิดอันตรายอะไรได้หากเราเพียงแค่ดูพวกเขา เขาเริ่มลากเย่เซียวออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก แม้แต่เสี่ยวมู่เฟยก็พูดด้วยรอยยิ้มกว้างว่าไปเถอะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ยิ่งเจ้าเห็นมากเท่าไหร่ เจ้าก็ยิ่งรู้มากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วเจ้าเหนื่อยมาหลายวันแล้วถึงเวลาที่จะผ่อนคลายตัวเองแล้ว เย่เซียวยังคงปฏิเสธแต่เหล่าสาวกกลับไม่ฟังเขาพวกเขาลากเย่เซียวไปกับพวกเขาและย่องออกไป เสี่ยวมู่เฟยไม่ได้ไปเซียวหลงหลงไม่ชอบอยู่ท่ามกลางฝูงชนเขารู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยจึงพักผ่อนต่อไป บนเส้นทางภูเขาของพระราชวังจันทราเย็นเจ้านิกายเย่ฉางเทียนยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนของเขาดูเหมือนนักบุญ ข้างหลังเขามีผู้อาวุโสสามคนและสาวกผู้ยิ่งใหญ่เก้าคน ทุกคนดูเคร่งขรึม หนึ่ง สาม เก้า ช่างเป็นมารยาทการทักทายที่มีมาตรฐานสูง เย่เซียวและสาวกคนอื่นๆซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรพวกเขาเฝ้าดูเส้นทางที่ผู้มาเยือนจะมา เย่เซียวไม่ต้องการมาอย่างแน่นอนนอกจากนี้เขารู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้อย่างไรก็ตามคนอื่นๆก็กระตือรือร้นเกินไปเขาถูกลากไป เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อต้านอย่างแน่นอนหากพวกเขาบังคับให้เขามาเขาต้องมากับพวกเขาในตอนท้ายอย่างไรก็ตามเขาพยายามอยู่ในที่ลับที่สุด หมอกสลายไปและมีเงาจำนวนมากเข้ามาใกล้จากภายในหมอกคนแรกที่วิ่งออกมาจากหมอกสวมเสื้อคลุมสีแดงเลือดเขาสูงผมสีเข้มสามปอยห้อยอยู่บนหน้าอกของเขาดวงตาของเขาดูเปล่งประกายด้วยแสงอันสดใสเขาดูสง่างามและภูมิใจ เขาเดินทีละก้าวไปยังนิกายอย่างเป็นกันเองราวกับว่ามีดวงอาทิตย์ส่องแสงบนศีรษะของเขาขณะที่เขาเดินเขาดูเหมือนราชาที่ลงมายังโลกมนุษย์มากขึ้น เย่เซียวมองไปที่ชายคนนั้นและเขาก็ตกใจ มันคือปรมาจารย์แห่งนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์ดาบแห่งสวรรค์หวู่หุยเทียน ดาบแห่งสวรรค์ไม่ไว้ชีวิตมันเป็นชื่อเล่นของเจ้านิกายคนนี้ ข้างๆเขามีชายสามคนพวกเขายังคงอยู่ใกล้เขามากพวกเขาดูสบายๆแต่จริงๆแล้วเดินค่อนข้างระมัดระวัง ขณะที่พวกเขากำลังเคลื่อนที่พวกเขาก็ครอบคลุมทุกทิศทางไปยังเจ้านิกายของพวกเขา พวกเขากำลังแสดงค่ายกลสามชนชั้นสูงอันโด่งดัง กองกำลังชั้นยอดทั้งสามครอบคลุมทุกด้านเพื่อปกป้องชายคนหนึ่งตราบใดที่ชายทั้งสามยังคงหายใจมันก็เป็นโล่ที่อยู่ยงคงกระพันเสมอ ผู้ฝึกตนระดับเต๋าหยวนทั้งสามระดับได้ดำเนินการค่ายกลสามชนชั้นสูงเพื่อปกป้องเจ้านิกายของพวกเขา แม้แต่อูฟาซึ่งเป็นผู้ฝึกตนที่ดีที่สุดในโลกก็ไม่สามารถเข้าใกล้หวู่หุยเทียนได้ก่อนที่เขาจะสังหารชนชั้นสูงทั้งสามคน หวู่หุยเทียนเดินออกมาจากหมอกเขาเป็นแขกคนสำคัญของพระราชวังจันทราเย็นอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่แขกคนสำคัญเพียงคนเดียว ในอีกด้านหนึ่งท่ามกลางหมอกหนาทึบมีคนอีกสี่คนปรากฏตัวขึ้น ผู้ที่เป็นผู้นำทางสวมชุดสีขาวล้วนบนเสื้อผ้าสีขาวของเขามันเปล่งประกายด้วยแสงดาวเสื้อคลุมสีขาวนั้นทำมาจากผ้าไหมแสงดาวมันคือสมบัติชุดเกราะที่ไม่มีใครเทียบได้เสื้อคลุมเมคาดารา มันเป็นสมบัติล้ำค่าพิเศษของนิกายแสงดาราศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่าเสื้อคลุมนี้สามารถทนต่อการโจมตีของผู้ฝึกตนระดับเต๋าหยวนระดับเก้าเป็นเวลาแปดนาทีและปกป้องเจ้าของจากการได้รับบาดเจ็บมันเป็นสมบัติการป้องกันที่มีค่าที่สุดในอาณาจักรชิงหยุน คนเดียวในโลกที่สามารถสวมเสื้อคลุมนี้ได้คือปรมาจารย์แห่งนิกายแสงดาราศักดิ์สิทธิ์หยุนซีหราน นอกจากนี้ยังมีผู้ฝึกตนขั้นเต๋าหยวนระดับเก้าสามคนอยู่รอบตัวเขาตั้งค่าค่ายกลสามชนชั้นสูงเพื่อปกป้องเขา เจ้านิกายทั้งสองได้ไปเยี่ยมพันธมิตรของพวกเขาพระราชวังจันทราเย็นเพื่อเป็นการป้องกันเย่เซียวรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดพลาดไป เจ้ามาถึงที่ของพันธมิตรของเจ้าและแสดงค่ายกลป้องกันเช่นนั้นทำไมคนทั้งสองกลุ่มมาถึงพร้อมกันเย่ฉางเทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาอดไม่ได้ที่จะบิดปากไปชั่วขณะหนึ่ง ฮือฮือปรมาจารย์หวู่ปรมาจารย์หยุนการปรากฏตัวของเจ้าทำให้พระราชวังจันทราเย็นสว่างขึ้นเย่ฉางเทียนทักทายพวกเขาด้วยคำชมที่ใช้บ่อยเขาพูดว่าอย่างไรก็ตาม เจ้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้นหรือหลบภัยทำไมเจ้าถึงปกป้องเช่นนี้ข้าค่อนข้างเขินข้าไม่คิดว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็มองไปรอบๆปรมาจารย์ทั้งสอง หวู่หุยเทียนพูดพึมพำเย่ฉางเทียนแค่ตัดบทสนทนาออกเราก็เหมือนกัน ข้าเชื่อว่าเจ้าจะนำชนชั้นสูงสามคนของเจ้าติดตัวไปด้วยเมื่อเจ้าออกไปข้างนอก ค่ายกลสามชนชั้นสูงไม่ใช่ความพิเศษของข้าและนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์ หยุนซีหรานยิ้มอย่างสุภาพและพูดว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้านิกายเย่ก็จริงใจต่อเราดูที่เจ้านิกายเย่ ตอนนี้เขาไม่กล้าก้าวออกจากที่ของเขาใช่ไหม เย่ฉางเทียนโกรธเจ้าพูดอะไรเจ้าสองคนอยู่ในบ้านของข้าทำไมเจ้าต้องพูดเรื่องไร้สาระอีกล่ะเจ้าช่วยตัดเรื่องไร้สาระแล้วเข้ามาดื่มชาหน่อยได้ไหม หวู่หุยเทียนเดินไปข้างหน้าแล้วพูดว่าแน่นอนข้าจะไปดื่มชาอย่างไรก็ตาม เจ้ารู้ไหมว่าจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นใกล้พวกเราทั้งสามฝ่าย เย่ฉางเทียนรู้สึกประหลาดใจเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามันจะเป็นจุนหญิงเหลียนจากวังน้ำแข็งลอยฟ้าหรือไม่ ออกมาเพื่อแก้แค้นเหรอ ถูกต้องหยุนซีรานยิ้มอย่างขมขื่นจุนหญิงเหลียนขึ้นไปบนภูเขาพร้อมดาบในมือเธอไม่ได้ปกปิดร่องรอยของเธออย่างไรก็ตามเธอไปที่พระราชวังฉงฮัวก่อนหลังจากนั้นเธอก็จากไป เราได้จัดทหารยามจำนวนมากเพื่อเฝ้าดูเธอ แต่คนของเราทั้งหมดถูกฆ่าตายไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ใด พวกเขาทั้งสามพูดด้วยเสียงต่ำขณะเดินมีเพียงพวกเขาสามคนเท่านั้นที่สามารถได้ยินซึ่งกันและกัน เย่ฉางเทียนรู้สึกหวาดกลัวนี่เป็นงานใหญ่มันเป็นงานใหญ่สำหรับทั้งสามฝ่ายเขารู้สึกกังวลเขาอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เป็นเวลานานแล้วที่แม้แต่บ่อน้ำที่เขาภูมิใจซึ่งเขาจำได้ว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในนิกายก็ถูกขโมยไปเขาไม่มั่นใจเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยในนิกายอีกต่อไป ถ้าจุนหญิงเหลียนฆ่าและเธอเข้าไปในนิกาย เย่ฉางเทียนรู้สึกหนาวที่คอ ตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดฆาตกรรม เย่ฉางเทียนคิดว่าเขามีความเท่าเทียมกับจุนหญิงเหลียนในการฝึกฝนอย่างไรก็ตามหากเธอตั้งใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อแก้แค้นอย่างน้อยเธอก็จะประสบความสำเร็จ ในความเป็นจริงแม้แต่ความเป็นไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีความเสี่ยงมากเกินไปสำหรับเย่ฉางเทียนเขาไม่กล้ารับมัน ถ้าเขาถูกฆ่าล่ะนั่นไม่ได้ล้อเล่นนะ ผู้หญิงคนนั้นออกมาจริงๆใบหน้าของเย่ฉางเทียนเปลี่ยนเป็นสีซีดข้าไม่เคยรู้สึกถูกเลยที่จะฆ่าราชาเซียวและตอนนี้เป็นการลงโทษของเรา มันคือใครในขณะนี้หวู่หุยเทียนก็หันกลับมาและตะโกนไปในทิศทางหนึ่ง คนอื่นๆก็ตกใจ ผู้ฝึกตนระดับเต๋าหยวนสามคนที่อยู่ด้านหลังหวู่หุยเทียนจู่ๆก็โจมตีพร้อมกันแสงดาบอันสดใสสามสายพุ่งออกมา เมื่อแสงดาบยังคงยิงขึ้นไปในอากาศมันก็ระเบิดฟ้าร้องขณะที่พวกเขาเคลื่อนไหวเสียงฟ้าร้องก็ตามมา ผู้ฝึกตนระดับเต๋าหยวนระดับบนสุดสามคนเคลื่อนไหวอย่างเต็มพลังที่ทำให้โลกตะลึงแม้ว่าทั้งสามคนจะโจมตีสามครั้งแต่มันก็ดังเพียงครั้งเดียว พวกเขาให้ความร่วมมืออย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนแสงดาบพุ่งอย่างรวดเร็วไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร นั่นคือที่ที่เย่เซียวและสาวกคนอื่นๆซ่อนตัวอยู่เหล่าสาวกระดับเมืองหยวนตกตะลึง พลังปราณสังหารอันหนาแน่นได้ปกคลุมพวกเขาทั้งหมดอย่างกระทันหันในขณะนั้นไม่มีใครแสดงปฏิกิริยาใดๆพวกเขาตกใจมากและเหงื่อออกมากพวกเขาจ้องมองไปที่แสงดาบที่เข้ามาใกล้พวกเขาแต่ไม่สามารถขยับออกไปได้ พวกเขาไม่มีความคิดที่จะหลบหนีจิตใจของพวกเขาปลิวไปอย่างหนักการปราบปรามจากการโจมตีนั้นทำให้พวกเขาทั้งหมดตะลึง โศกนาฏกรรมไม่ได้หยุดลงฝูงชนต่างส่งเสียงอุทานอย่างเจ็บปวด แสงดาบพุ่งผ่านพวกเขาแต่ไม่ได้ช้าลงเลยมันยิงไปข้างหน้าไปยังภูเขาที่อยู่ห่างไกลจากพวกเขาด้านหลังแสงดาบมีเลือดจำนวนมาก แสงดาบทั้งสามดวงทะลุผ่านสาวกทุกคนที่ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจริงๆหลังจากที่แสงจากดาบฆ่าชีวิตผู้คนไปบางส่วนและพวกเขาก็ยิงต่อไปในที่สุดก็ชนภูเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายพันเมตรภูเขาถล่มหินปลิวไปทุกทิศทุกทาง เย่เซียวซ่อนตัวอยู่ข้างหลังทุกคนเขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างผิดปกติก่อนหน้านี้มันไม่เหมาะที่จะแอบดูแขกเลย ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่เขาก็ค่อยๆก้าวถอยหลัง มันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากฝูงชนศิษย์พี่ที่จับเขามาที่นี่ไม่ยอมปล่อยเลยฉงเซียวเจ้าไม่รู้หรอก เจ้าอาจไม่มีโอกาสครั้งที่สองในชีวิตที่จะได้เห็นสิ่งนี้อีกครั้ง ขณะที่เขากำลังพูดพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิด หลังจากนั้นพวกเขาเกือบจะตาบอดด้วยแสงดาบที่จ้องมองเย่เซียวได้รับการแจ้งเตือนทันใดนั้นเขาก็เปียกโชกด้วยเหงื่อเย็นเขารู้สึกเหมือนถูกตาข่ายที่แข็งแกร่งติดอยู่และแม้แต่จิตใจของเขาก็ถูกล็อก เขารู้สึกไม่ยืดหยุ่นอย่างมากนั่นไม่ใช่ความรู้สึกแปลกสำหรับเย่เซียวอันที่จริงเขาค่อนข้างคุ้นเคยกับมัน เมื่อชายคนหนึ่งเผชิญกับอันตรายร้ายแรงที่ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและตกตะลึงกับการปราบปรามอย่างท่วมท้นเขาคงจะรู้สึกเช่นนั้น เมื่อชายคนหนึ่งมีความรู้สึกเช่นนี้เขาจะตาย เย่เซียวเสียชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งเขาคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ ในขณะนี้เขาคิดว่ามันเป็นกับดัก ทุกสิ่งถูกจัดเตรียมมาอย่างดีมันเป็นแผนฆาตกรรมศิษย์พี่เฉาคนนั้นต้องเป็นคนเลวแน่ๆโจต้าฉีหากข้าสามารถอยู่รอดได้ข้าจะสังหารกลุ่มของเจ้าทั้งหมด เย่เซียวโกรธมากความไม่ต้องการเต็มไปทั้งร่างกายของเขาเขาตะโกนอู้อี้และบังคับบิดร่างกายของเขา เขารู้สึกเหมือนกำลังจะหักเอวของเขาแต่หลังจากใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อพยายามขยับตัวออกไปร่างกายของเขาก็ขยับเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดในเวลาเดียวกันเขารู้สึกหนาวที่คอและหน้าอกแสงดาบสองดวงส่องผ่านผิวหนังบริเวณคอและหน้าอกของเขา เขาช่วยตัวเองด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนั้นการโจมตีได้ตัดเนื้อและกระดูกของเขาออกไปแต่เขายังมีชีวิตอยู่ ขณะที่รู้สึกโชคดีเขาก็รู้สึกหนาวที่หน้าอกมันเป็นความรู้สึกของการถูกลมพัดทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าหายใจลำบาก แสงดาบอีกดวงพุ่งเข้าที่หน้าอกของเขาและทะลุผ่านหลังของเขาก่อนที่มันจะพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วด้วยเสียงฟ้าร้อง แสงดาบสามดวงเขาหลบทั้งสองดวงเล็กน้อยแต่ถูกโจมตีด้วยดวงที่สาม มันทะลุเข้าไปตรงกลางหน้าอกของเขา มันมุ่งเป้าไปที่เย่เซียวอย่างแน่นอนเย่เซียวไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้เขามองลงไปที่หน้าอกและเห็นรูนั้นเขารู้สึกว่างเปล่าในหัว ข้าจะตายอีกแล้วเหรอ ข้าไม่ข้าไม่ต้องการ เย่เซียวเหลือบมองศิษย์พี่โจคนนั้นเขาดูไม่เชื่อเหมือนกันมีรูบนหน้าอกของเขาด้วย เขาถูกฆ่าตายด้วยก่อนที่เย่เซียวจะมีโอกาสซักถามเขาเขาก็ตายไปแล้ว สาวกทั้งหมดที่อยู่รอบๆถูกฆ่าตายชายสี่สิบหกคนไม่มีข้อยกเว้น เย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่นจะเป็นอย่างไรถ้าข้ายืนกรานว่าจะไม่มา โจต้าฉีจะบังคับให้ข้ามาอย่างแน่นอนไม่ว่าข้าจะปฏิเสธยังไงข้าก็คงหนีไม่พ้นจ้านหยุนเฟยจากไปแล้ว นี่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้ข้าถูกฆ่า พวกเขาต้องการให้ข้าตาย โจต้าฉีจะทำทุกอย่างเพื่อทำงานของเขาให้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้เขาคือคนที่ลากข้ามาที่นี่เขาจะไม่มีวันหนีจากการสอบสวนนอกจากนี้ใครก็ตามที่อยากให้ข้าตายจะไม่มีวันปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่พวกเขาจะไม่ทิ้งพยานถึงอาชญากรรมของพวกเขาไม่ว่ายังไงก็ตามโจต้าฉีก็ต้องตายอย่างแน่นอน เขาเป็นสายลับที่ทำงานให้กับนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์หรือไม่สายลับที่ยอมตาย เขาไม่สามารถทนต่อมันได้อีกต่อไปสายตาของเขามืดลงและล้มลงกับพื้น เลือดไหลออกมาจากรูบนหน้าอกของเขาทำให้เกิดบ่อเลือดบนพื้นดิน ตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบสองระยังอายชะมัด เมื่อหวู่หุยเทียนกำลังตะโกนเย่ฉางเทียนก็ขมวดคิ้วเจ้าอยู่ในวังจันทราเย็นสถานที่ของข้าเจ้าคิดว่าจะมีการลอบสังหารเจ้าหรือไม่แม้ว่าจุนหญิงเหลียนจะหวาดกลัวแต่เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการแจ้งเตือนเช่นนี้นอกจากนี้ข้าไม่รู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์ใดๆที่นั่น เดี๋ยวก่อนไม่นั่นไม่ถูกต้องจู่ๆจ้านหยุนเฟยก็ตะโกนว่าไม่ แล้วเย่ฉางเทียนก็เห็นเลือดไหลไปทั่วบริเวณที่แสงดาบยิงไป ตรงนั้นแดงไปหมด นั่นใครใบหน้าของเย่ฉางเทียนซีดลง ยิงยิงยิงทุกคนก็ย้ายออกไป พวกเขาทั้งหมดไปยังสถานที่นั้นและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือความยุ่งเหยิงชาย สี่สิบหก คนนอนอยู่บนพื้นโชกไปด้วยเลือดของตัวเอง ใบหน้าของเย่ฉางเทียนซีเซียวทำไมคนเหล่านี้ถึงมาที่นี่ใครคือพวกเขา จ้านหยุนเฟยดูซีดมากในขณะนี้ราวกับว่าไม่มีเลือดไหลอยู่ในร่างกายของเขา เขาหันกลับมาและจ้องมองที่หวู่หุยเทียนด้วยความดุร้ายดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง ทันใดนั้นดาบยาวของเขาก็ปรากฏขึ้นในมือของเขายิงหลังจากเสียงฟ้าร้องดังลั่นเขาก็รีบไปหาหวู่หุยเทียน รวมดาบมนุษย์เขาพยายามจะฆ่าทันที ขณะที่แสงดาบส่องแสงเสียงของเขาก็ตะโกนออกมาราวกับฟ้าร้องหวู่หุยเทียนไปลงนรกซะ การโจมตีด้วยดาบนั้นเต็มไปด้วยพลังชีวิตพลังวิญญาณและทุกสิ่งที่เขามีมันกำลังลุกไหม้เขาโกรธมากและเสียใจด้วย ทุกคนรู้สึกถึงความคับข้องใจและความโกรธในตัวเขา ในวังจันทราเย็นยกเว้นปรมาจารย์ทั้งสามจ้านหยุนเฟยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเย่ฉงเซียวมากที่สุดเขาดูไม่แยแสและเย็นชาแต่ลึกๆในใจเขาชอบเย่ฉงเซียว ในใจของเขาเย่ฉงเซียวเป็นเพียงความหวังเดียวที่นิกายของพวกเขามี ในขณะนี้เขาโจมตีอย่างทรงพลังโดยไม่ลังเลหัวของเขากำลังจะระเบิด หวู่หุยเทียนอยู่ไม่ไกลจากเขา ผู้ฝึกตนระดับเต๋าหยวนสามคนของหวู่หุยเทียนเพิ่งทำการโจมตีพวกเขาไม่มีเวลาป้องกันการโจมตีของจ้านหยุนเฟยทันทีการโจมตีของจ้านหยุนเฟยน่าประหลาดใจมากดูเหมือนว่าหวู่หุยเทียนจะไม่ทำสำเร็จในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามความจริงก็คือหวู่หุยเทียนได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้แล้วเมื่อจ้านหยุนเฟยทำการโจมตีหวู่หุยเทียนก็บินขึ้นไปอย่างรวดเร็วราวกับเมฆสีแดงมันดูช้าแต่จริงๆแล้วเร็วมากเขาไม่เพียงแต่รอดพ้นการโจมตีของจ้านหยุนเฟยเท่านั้นแต่ยังเคลื่อนตัวออกไปไกลกว่าร้อยเมตรอีกด้วย จ้านหยุนเฟยสูญเสียความโกรธอย่างสิ้นเชิงเขาจะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆเขายังคงไล่ตามหวู่หุยเทียนด้วยการโจมตีอันดุเดือด พัฟ ทันใดนั้นขลุ่ยหยกก็ปรากฏขึ้นเขาใช้ขลุ่ยปัดดาบของจ้านหยุนเฟยและตะโกนด้วยความโกรธว่าเจ้าเสียสติไปแล้วเหรอ ไม่เพียงแต่หวู่หุยเทียนเท่านั้นแม้แต่เย่ฉางเทียนยังคิดว่าจ้านหยุนเฟยบ้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆจ้านหยุนเฟยถึงทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นก่อนที่จะมีการชี้แจงและสอบสวนอะไรสักอย่าง จริงๆแล้วเขาโจมตีเจ้านิกายของนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามฝ่ายเขากำลังเสี่ยงชีวิต หยุนเฟยหยุดเย่ฉางเทียนตะโกนด้วยใบหน้าที่มืดมนทำไมเจ้าถึงใจร้อนขนาดนี้มันยังต้องมีการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ปรมาจารย์หวูจะให้คำอธิบายแก่เราอย่างแน่นอนหยุดเดี๋ยวนี้ จ้านหยุนเฟยจ้องมองแล้วพูดว่ามีมี เขาพูดด้วยเสียงตะโกนยาวๆเย่ฉงเซียวก็อยู่ในหมู่พวกเขา ทุกคนในวังจันทราเย็นตกตะลึง เย่ฉางเทียนตัวสั่นเขาตกใจมากทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็ซีดลงอย่างร้ายแรง เขาค่อยๆหันกลับมาและจ้องมองไปที่หวู่หุยเทียนซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสิบเมตร ก่อนหน้านี้จ้านหยุนเฟยเป็นเพียงคนเดียวที่ต้องการฆ่าหวู่หุยเทียนตอนนี้แม้แต่เย่ฉางเทียนปรมาจารย์ก็ยังอยากจะฆ่าเขา หวู่หุยเทียนดูสับสนเขาพูดว่าท่านอาจารย์เย่ เจ้าบอกข้าได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ทำไมคนเหล่านั้นถึงแอบมองเราอยู่ที่นั่นทำไมตอนที่ข้ามาถึงบ้านเจ้า แล้วเจ้าล่ะจ้านหยุนเฟยนี่มันอะไรกันเจ้ากล้าดียังไงมาโจมตีข้า เจ้ากำลังพยายามเริ่มสงครามระหว่างนิกายของเราเหรอ ขณะที่เขาพูดเขาก็โกรธเย่ฉางเทียนเจ้าต้องการอะไรเจ้าจะปฏิบัติต่อนิกายพี่น้องของเจ้าแบบนี้ได้อย่างไรเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้าในนิกายของเจ้าเหรอเจ้าวังจันทราเย็นวันนี้เจ้าต้องให้คำอธิบายที่ยุติธรรมแก่ข้า นี่เป็นความอัปยศสู่ข้ายอมรับไม่ได้เขาพูดด้วยความโกรธและวางมือบนดาบ เขาพยายามที่จะดูชอบธรรมเขาดูเหมือนถูกทำผิดอย่างมหันต์ ในอีกด้านหนึ่งหยุนซีหรานก็ตกใจและสับสนเช่นกันเขาพูดด้วยความสับสนและความโกรธเย่ฉางเทียนเจ้าต้องการอะไรเจ้าต้องการที่จะฆ่าพวกเราทั้งหมดเหรอเจ้าต้องการให้เราทุกคนตายเพื่อที่วังจันทราเย็นจะกลายเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นฝ่ายเดียวหรือไม่ใช่ไหม เย่ฉางเทียนมองดูทั้งสองคนเขาตัวสั่นเพราะความโกรธหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กัดฟันและพูดว่าดี พวกเจ้าทั้งสอง ดียอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบ สิ่งที่เกี่ยวกับเราหยุนซีหรานพูดพร้อมกับหลับตาลงครึ่งหนึ่งเย่ฉางเทียนเจ้าควรอธิบายให้ชัดเจนดีกว่าเมื่อเรามาถึงที่นี่มีคนหลายสิบคนซ่อนตัวอยู่หลัดงอต้นไม้นั้นเจ้าแน่ใจหรือว่าพวกเขาคิดอะไรบางทีพวกเขาอาจเป็นศัตรูกับเราหรือบางทีพวกเขาอาจต้องการทำร้ายเราพวกเขาอาจต้องการทำร้ายเราอยากจะซุ่มโจมตีพวกเรา เจ้ารู้ไหมว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรจุนหญิงเหลียนผู้หญิงบ้าคนนั้นกำลังมาทุกวินาทีปรมาจารย์หวูระมัดระวังดังนั้นเขาจึงจัดการทั้งหมดให้เสร็จนั่นก็สมเหตุสมผลเขาทำอะไรผิดนอก็จากนี้เพราะเจ้านิกายอาจารย์หวูสังเกตเห็นมันก่อนจึงทำการโจมตีถ้าข้าสังเกตเห็นก่อนข้าก็จะไม่ต่างกันมีปัญหาอะไร ช่างเป็นปรมาจารย์แห่งนิกายที่ยิ่งใหญ่จริงๆเขาเอาแต่พูดจาไร้ความรับผิดชอบและประชดประชันแต่ทุกคำพูดกลับถูกต้องอย่างไร้เหตุผลบางทีอาจเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าคนหลายสิบคนไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเพราะมีเจตนาฆ่า ในความเป็นจริงพวกเขาทั้งหมดตายไปแล้วไม่มีใครโดดเด่นและชี้แจงความจริงได้ หวู่หุยเทียนดูหงุดหงิดเขากล่าวว่าท่านอาจารย์หยุนเพิ่งพูดในสิ่งที่ข้าต้องการจะพูด ทำไมท่านถึงโกรธเรื่องนี้นักโอ้เข้าใจแล้วคนเหล่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเพื่อรอลอบสังหารข้าพวกเขาเป็นคนของท่านหรือตอนนี้ข้าสับสนแล้วพวกเรา ภายในนิกายของเจ้าทำไมเจ้าถึงซุ่มโจมตีที่นั่นเจ้าจะโจมตีพวกเราเหรอ เย่ฉางเทียนแสดงให้เขาเห็นใบหน้าที่มืดมนเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วเรารู้จักกันอย่าเพิ่งทำตัวเด็กเกินไปได้ไหม เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ